สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐยาลีกุลวงศ์ชื่อเล่นชื่อจีน มาจากห้อง4/17ค่ะ วันนี้มาเป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์พรรคที่1ค่ะ ชื่อว่าพรรคอะไรคะ
พรรคพิกุลอิสระครับ
เชิญพี่แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเขมรัตน์พิมพานนท์ม.6/13 ชื่อเล่นชื่อเขมครับ ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนหมายเลข1ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปิยบดินทร์พิเศษพันพงศ์นะครับ อยู่ห้องม.6/13 ชื่อเล่นชื่อว่าโจฮันครับ อยู่แผนการเรียนวิทย์คณิต ลงสมัครเป็นรองประธานนักเรียนพรรคหมายเลข1ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อทิติธารารังกลิ่นครับ มาจากห้องม.3/2 ครับ ในกลุ่มสาระ IEP ครับ
นโยบายของพวกพี่มีอะไรบ้างคะแล้วก็จะมีผลกับโรงเรียนเรายังไงบ้าง
นโยบายข้อแรกเลยนะครับ Learn Play Freely ครับเราจะเน้นในการประกวด การแข่งขันทางวิชาการ หรือไม่ก็อยากจะเป็นพวกดนตรีการเต้นอะไรพวกนี้ครับช่วยส่งเสริมในด้านวิชาการกิจกรรมและจิตอาสาให้กับน้องๆในโรงเรียน Satriwitthaya 2ครับ นโยบายข้อที่2นะครับเป็น Show of Talent เราจะจัดเกี่ยวกับแบบพวกคอนเสิร์ตงานกีฬาในโรงเรียน อาจจะเป็นประจำเดือน อะไรพวกนี้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบพวก บาส3x3 อย่างพวกเต้น cover dance กีฬาอีสปอร์ตอะไรพวกนี้ครับ อย่างที่3คือโครงการพี่ติวน้องพี่สอนน้องคือพวกพี่จะมีการให้รุ่นพี่ที่เขามีความถนัดความสามารถ แล้วก็อาสาที่จะมาทำคลิปติวสอนน้องอะไรพวกนี้ครับแล้วจะได้ชั่วโมงจิตอาสาให้กับรุ่นพี่พวกนั้น ข้อ4คือ เราจะทำตู้ ผ้าอนามัยครับ ไว้ตามจุดส่วนกลางต่างๆของโรงเรียน จุดแรกก็จะเป็นโรงอาหารม.ต้น เพราะทุกคนสามารถมาได้หมด จุดที่2คือโรงอาหารม.ปลายครับ จุดที่3ก็คือชั้น5ตรงห้องน้ำหญิงข้างหมวดภาษาไทย และจุดที่4ก็คือห้องน้ำตรงตึก10ของฝั่งม.ปลายครับ
ถ้านอกเหนือจากพรรคของพี่แล้วพี่จะเลือกพรรคไหนเหรอคะ
นอกเหนือจากพรรคของพี่แล้ว พี่ก็อยากจะเลือกพรรคที่ มีความเป็นไปได้ ทำได้จริงอะไรพวกนี้ครับพี่ต้องขอดูนโยบายของพรรคเองด้วย
ถ้าพี่ได้งบจากโรงเรียนพี่จะเอางบไปทำอะไรบ้างเหรอคะ
งบพี่ส่วนใหญ่นโยบายที่พี่คิดไว้คือนอกจากงานที่พี่ได้รับมอบหมายมาแล้ว หรือไม่ก็นโยบายเนี้ยนโยบายที่พี่คิดขึ้นมาเนี่ย ใช้งบประมาณน้อยมาก แบบว่าแทบจะไม่ใช้งบประมาณเลย อย่างเช่น การจัดกิจกรรมแข่งขันอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราก็จะไม่ได้ใช้งบประมาณเลยครับ เพราะว่าเราใช้แบบพวกให้น้องๆมาลงสมัคร เพื่อแข่งคัดเลือกอะไรพวกนี้ และกีฬาอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับ
คิดว่าโควิด-19 มีผลต่อกิจกรรมมากน้อยแค่ไหน และพี่จะแก้ปัญหายังไงเหรอคะ
มีครับ เพราะว่าการที่โควิด -19 เนี่ยทำให้เราหยุดเรียนไปถึง 2 ปีใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้พวกเราอ่ะกับม.ต้นน่ะอาจจะไม่ค่อยมี ประสิทธิสัมพันธ์กันเท่าไหร่ ไม่มี connection กันเท่าไหร่ครับ เราพี่เลยคิดว่าแนวทางของพรรคเราก็คือ เราจะรวบรวม นักเรียนโรงเรียน Satriwitthaya 2ทุกชั้นทุกสายให้เป็นปึกแผ่นครับ ให้มีประสิทธิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเราจะพัฒนาโรงเรียนจากที่ทางด้าน วิชาการกิจกรรม จิตอาสา จากที่มันดีอยู่แล้ว ให้ดีและโดดเด่นยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ